นั่นแหละ บอก แต่ทุกคนมันก็ มันใครจะนั่นไหวเรือไม่ใช่เรือเล็กไม่ใช่เรือใหญ่ๆเรือหางยาว <laughs> นั่นเรือแจวอะนั่นแหละ
เรือแจว
นั่นแหละ ก็แสดงว่าท่านมีของเก่ามาก่อน บอกว่าจับแจวปั๊บเนี่ย คือมันตอนนั้นไม่มีอัตตาตัวตนแล้วมันแยกธาตุไปหมดแล้วแยกธาตุ <laughs> เนี่ยธาตุตัวเราไม่มี เป็นธาตุธรรมชาติเท่านั้น <laughs> นั่นแหละ
คือปล่อยแบบให้เป็นธรรมชาติไปเลย
มันเวทนาเหมือนกันแหละถ้าทำไม่ถึงที่สุดแล้วถ้าเราฝึกเราแยกธาตุออกแล้วมันดับเวทนาได้ ดับเวทนาเนี่ยก็ต้องฝึกคือวาระสุดท้ายของจิตที่จะดับถ้าเรามีเวทนาเยอะๆถ้าเราไม่มีสมาธิมันดับไม่ได้นะ มันดับไม่ได้ความปวดเจ็บมันดับไม่ได้ต้องฝึกสมาธิสำคัญนั่นแหละ ต้องตัวสมาธิตัวสำคัญมันจะฝึก ดับเวทนาแล้วก็ไม่มีอัตตาตัวตน คือ การที่จิตเราดับเนี่ยมันเพียงแต่การ เปลี่ยนเขาเรียกว่าจุติคือเคลื่อนเลื่อน จากจุดนี้ไปอยู่อีกจุดหนึ่ง จะจุดไหนก็แล้วแต่กรรมที่เราทำ เนี่ยคือแปลว่าเคลื่อนจุติแปลว่าเคลื่อน เคลื่อนเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งธรรมดา เราจะไม่หวั่นไหวกับการเกิดการตาย นั่นแหละถ้าเราทำตรงจุดนั้นแล้วที่อาจารย์บอกความกล้าความ ไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้น องอาจกล้าหาญ ความตายเราก็ไม่หวั่นไหวเลย <laughs> นั่นแหละต้องฝึกตรงนี้ ถ้าถึงจุดนี้เราไม่มีปัญหาเลยเราทำหน้าที่ของเราทำตามหน้าที่ของแม่ทำหน้าที่ของ แม่บ้านทำหน้าที่ของครูทำหน้าที่ของลูกทำหน้าที่ของ ผู้นำอะไรเนี่ยเราทำไปตามหน้าที่แต่เราไม่ไปทุกข์กับมัน <laughs> นะ
ใช่ทำกับมัน
นั่นแหละ ทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง
ทำไปหน้าที่ของทำไม่ต้องไปใส่ใจกับอะไร
ใช่ใช่ นั่นอาจารย์นี่ท่านตรงที่สุดละตรงที่สุด <laughs>